ไปกันต่อทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยเรารอคอยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะในที่สุดซีรีส์เรื่องนี้ก็ใกล้ on air แล้วเขามีคิวเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการด้วยถามว่ายิ่งใหญ่อย่างไรให้สมกับชื่อเรื่องอย่างไรบ้างเขาเรียกว่าเป็นการปิดห้างดูกันเลยทีเดียวนะกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series งานนี้ได้นักแสดงมากฝีมือคนเก่งสุด cute สุดน่ารักอย่างน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวโคจรมาเจอกันนี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอยนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองค่ะข้ามฟ้าเคียงเธอชื่อภาษาไทยง่ายๆเลยนะก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าเป็นการเนรมิตเจ้าชายเราจะได้เห็นเจ้าชายเราจะได้เห็นความจิ้นเราจะได้เห็นความฟินผ่านตัวละครเจ้าชายเนี่ยแหละจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการ on air เนี่ยเขาจะ on air กันวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 หรืออีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยวันที่ 3 พฤษภาเนี่ยเขามีกิจกรรมสุดพิเศษกันก่อนเป็นกิจกรรมที่บอกว่าเป็นรอบปฐมทัศน์เป็นการแถลงข่าว กาลพรีเมียร์นะฮะอันนี้คือความพิเศษอย่างมากเลยในวันที่ 26 เมษายนนี้ไปเขาไปกันที่ไหนไป True Icon Hall ชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยามเนี่ยแหละคุณผู้ชมซึ่งถามว่าเขาจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการยังไงเขาจะเนรมิตวังขึ้นมายังไงและเขาจะแปลงตัวเป็นเจ้าชายได้อย่างไรเป็น My Prince ของทุกๆคนได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่น่าติดตามมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นแฟนๆค่ะจะได้ใกล้ชิดกับน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวอย่างแน่นอนรวมไปถึงเราจะได้ชม รอบกาล่า เราจะต้องได้นั่งชมแหละกับซีรีส์ EP 1 ตอนแรกเลยนะเราจะได้ชมกันประมาณสัก 70% ก่อนที่ ซีรีส์เรื่องนี้จะ on air ไงคุณผู้ชมเราก็จะได้ชมกันก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือเราก็จะไปดูกันตามดูกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าในงานนี้นะเป็นงานสุดพิเศษจริงๆ The Next Prince Royal Premiere นี่ที่เล็กซี่บอกนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีการจัดกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นถามว่าพี่เล็กซี่แล้วเรื่องนี้น่าดูอย่างไรบ้างเอาเป็นว่าแค่เห็นโปสเตอร์ก่อนโปสเตอร์เนี่ยก็อลังการแล้วนะขออนุญาตนิดนึงพอดีพี่เล็กซี่กับทีมงานเนี่ยเขาปริ้นมาให้ดูนะฮะนี่นะน่ารักไหมคือจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่า เราเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทีมงาน MAYA HOTNEWS ของเราเนี่ยนะได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องซีพฤกษ์น้องนุนิวถึงโปรเจกต์นี้หลายครั้ง และน้องก็บอกว่าเป็นการพลิกบทบาทในตัวของน้องซีพฤกษ์ด้วยพลิกบทบาทของตัวของน้องนุนิวด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ และพัฒนาการเรื่องของการแสดงน้องตั้งใจมากๆ กับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ ซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์แห่งปีอีกหนึ่งเรื่อง ที่น้องซีพฤกษ์น้องนุนิวตั้งใจมากๆ อยากจะให้ผลงานเรื่องนี้ออกมาดีที่สุด และที่สำคัญไปมากกว่านั้น การทำงานค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราทำงานกับ partner ที่ดีทำงานกับเพื่อนซี้เพื่อนสนิทคนที่เรารู้สึกดีด้วย เรารู้สึกรัก มันจะทำงานได้ง่ายขึ้น และการทำงานมันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆนะ เพราะว่าเล็กซี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ พอเขาเปิดตัวมา แล้วเราเห็นโปสเตอร์ก่อนที่จะเป็นโปสเตอร์จริงฉบับนี้นะ โอ้โห มันน่ารักจังเลยอะเราอยากเห็นนะใน part ของซีพฤกษ์เนี่ยแต่งเป็นเจ้าชายหรือ part ของน้องนุนิวเนี่ยแต่งเป็นเจ้าชายนะฮะก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆอ่ะฝากติดตามด้วยละกันคุณผู้ชมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ The Next Prince The Series นะข้ามฟ้าเคียงเธอ จะได้ชมกันแบบเต็มๆเนี่ย 3 พฤษภาคมนี้ทางช่องวัน 31 และสามารถย้อนหลังดูได้อีกด้วยที่iQIYI นั่นเองค่ะ ก็ฝากด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะเราเชื่อแน่ว่าน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวเนี่ยเขาตั้งใจกับการทำผลงานกับการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้กับแฟนๆ อย่างแน่นอน และทุกโปรเจกต์ที่น้องๆเนี่ยตั้งใจ มันก็คือเรียกว่าเป็นการตอบแทนแฟนๆ เพราะแฟนๆ เนี่ยมอบความรักแฟนๆ ให้ความสุข รวมไปถึงค่ะ น้องๆ ก็สิ่งที่ตอบแทนได้คือการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้กับพวกเราได้ดูกัน ให้กับพวกเราได้ชมกันอ่ะขอซาวเสียงนิดนึงดีกว่านะว่าใครที่กำลังรอซีรีส์เรื่องนี้ข้ามฟ้าเคียงเธอ ยกมือหน่อย หรือแสดงตัวหน่อย ในโซเชียลของเราก็ได้นะ ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ นะ สามารถคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ได้เลย เพราะเราเชื่อแน่ว่าเสียงสะท้อนเหล่านี้นะหรือว่าใครที่ให้กำลังใจส่งกำลังใจไปถึงศิลปินเนี่ยเราก็จะเป็นสื่อกลางในการนำเสนอ และเราเชื่อแน่ว่าศิลปินเนี่ยเข้ามาอ่าน เข้ามาดู เข้ามาเช็คเรตติ้งของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเราเห็นศิลปินหลากหลายท่านค่ะ ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กันเองด้วยนะฮะเอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ผลงานใหม่ๆ ของน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิว เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ เป็นการที่น้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวเนี่ยทุ่มมากๆกับการแสดงเรื่องนี้ ทุ่มสุดตัวจริงๆ กับการ present กับการสวมบทบาท กับการเป็นนักแสดงการเป็นเจ้าชายในเรื่อง และจะเป็นเจ้าชายยังไง จะน่ารักยังไง รวมไปถึงนอกจากตัวนักแสดงน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวแล้ว location ต่างๆ เขามีการ เขาเรียกว่ามีการเนรมิตสถานที่ยังไง ให้มันกลายเป็นความสวยงามความอลังการ อันเนี้ยน่าสนใจ รวมไปถึงเขาจะมีฉาก CG ไหม หรือเขาจะมีความเหนือความคาดหมายอะไรอีกหรือเปล่า จับตาดูได้เลยค่ะในซีรีส์เรื่องนี้ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series นะ ฝากติดตามด้วย ออนแอร์พร้อมกันวันที่ 3 พฤษภาคมทางช่องวัน 31 หรือถ้าใครบอกว่าอยากจะใกล้ชิดกับศิลปิน อยากจะเป็นกำลังใจกับรอบ Royal Premiere นะคะก็สามารถเข้าไปจองบัตรสำรองที่นั่งกันได้ เราเชื่อแน่ว่า EP 1 เนี่ยเข้มข้นอย่างแน่นอนนะฮะก็ไปเจอกันได้อีกเช่นกันค่ะที่ไอคอนสยามที่ True Icon Hall ชั้น 7 นะคะฝากติดตามด้วย รวมไปถึงค่ะ ฝากช่องเราด้วย mayahotnews นะ กดติดตามกดถูกใจกดเห็นก่อนได้ทุกแพลตฟอร์ม